สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม มีรถบัสสิบสองเมตรเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ โอ้ยกล่องคือมั่วเถอะวะ ซ่อนแสงบ่วะ นั่นไหนวะ รถคันนี้ขับมาจากอุทัยธานีนะครับเป็นรถบัสสิบสองเมตรนะครับ เอ้ายังก็เป็นฝ้า ปึ๊บโอ้ยอ่ะ โอเคครับแจ้งแล้วครับกล้องแจ้งแล้วบัดนี้ ขอโทษหลายๆครับผม เป็นรถบัสพัดลมนะครับผมอ๋อ ถอยขอช่องนี้เลยกัน โอ้ แสดงว่ามานอนแถวชัยภูมินะครับจะออกมาประมาณตีสี่นะครับเนี่ย ขวามาเลยขวามาเลย ไป สอนนากับศรีบุญเรืองไปเอาเมื่อวานนะครับไปเอาเมื่อวานก็น่าจะเดินทางออกจากบ้านเมื่อวานประมาณตีห้า ไปถึงอุทัยธานีลานสัก บ่ายสองโมงครึ่งนะครับไปถึงบ่ายสองโมงครึ่งแล้วก็ขับกลับมาเดี๋ยวต้องสอบถามสอนอาก่อนว่าไปนอนไหนเมื่อคืน มาถึงไหนแล้วก็จอดนอนกี่ทุ่มนะครับ แล้วก็เดินทางออกมาตีอะไรถึงมาถึงเช้านะครับผม ตอนนี้ก็สองโมงเช้าพอดีนะครับสองโมงเช้าพอดี ตัวนี้เป็นเครื่องนิสสัน พี อี Turbo ท่อข้ามนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้านะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ทรงโบราณอีกหนึ่งคันนะครับผม ภาคนี้เก็บแต่วัตถุโบราณเข้ามาเลยครับผม รถคันนี้ดั้งเดิมเป็นรถป้ายทะเบียนหนึ่งศูนย์นะครับแต่ว่าตอนนี้ถอดแผ่นป้ายคืนขนส่งไปแล้วเพราะว่าแจ้งมเจ็ดเก้าแล้วก็ถอนออกจากเส้นทางนะครับ ไปดูกันว่ารถคันนี้ วิ่งถนนเส้นไหนนะครับผมเป็นหมวดรถ หกสอง หกสองสี่นะครับขีดแล้วก็คือสิบหกนี่เป็นเบอร์รถนะครับผม บริษัทกรกพระเดินรถจำกัดนะครับผมเคยไปซื้อคันหนึ่งแล้วนะครับที่นครสวรรค์กรกพระเดินรถเนี่ย ก็คือไม่ได้เอากลับมานะครับผมขายให้ลูกค้าทางชัยนาทต่อเลยครับผม ผมเคยไปซื้อคันหนึ่งที่กกพระก็ได้เป็นคันที่สองแต่ว่าผมไม่ได้ซื้อกับ อยู่ที่นครสวรรค์ผมไปซื้อที่อุทัยธานีมีพ่อค้าซื้อไปอีกทีหนึ่งผมไปรับต่อช่วงอีกทีหนึ่งครับ รถคันนี้วิ่งนครสวรรค์บ้านฉางนะครับนครสวรรค์บ้านฉาง เจ้าของสหกรณ์เดินรถบริษัทนี้ใจดีมากนะครับผมเคยไปนั่งคุยแล้วสุดยอดเลย สวัสดี ออกจากพุ่นบ่ายสองเครื่องกันวะเดี๋ยวใครจะเมียส่งหน่อยใครแต่งตัวเยอะออกจากอุทัยบ่ายสองเครื่องกันวะ ระบัดที่นี่ มานอนใส่มาขึ้น เอาโคกโพไส้ แกงข้อเนี่ย เอา บักซื้อเดินนอนใส่ปะเนี่ย ไปไผไปมันเล่นวะ เต้แต่ประเทศนี้เจ้ามามาหอดอันจักทุ่มมาหอดอันโคกโพไส้ เดี๋ยวสอบถามโซเฟอร์สาระครับพักนี้ไม่ค่อยได้อยู่ครับพักนี้ว่าไหลอย่างเดียวตีสองกันวะ จอดนอน ออกจากผุนว่าตีได้วะเนี่ย
ออกมา ตีห้าครึ่งครับ
ตีห้าครึ่งออกจากโคกโพชัยมาถึงนี่ก็สองสองโมงพอดีครับผม เดี๋ยวใครแต่งตัวเดี๋ยวใครขอไปส่ง ขับมาจากจังหวัดอุทัยธานี เออ คัสซีเบนซ์นะครับคันนี้คัสซีเบนซ์ เฟืองท้ายเป็นของ Hino แซด เอ็ม นะครับน็อตขันล้อแปดตัวน็อตขันเพลาข้างสิบตัวนะครับ ใช้เป็นยางพันขอบยี่สิบนะครับ ยางพันขอบยี่สิบ สภาพยางหลังพอใช้ได้นะครับสภาพยางหลัง ผมดูก่อนว่าเป็นเบรกแห้งหรือว่าเป็นเบรกน้ำมัน ไม่มีหม้อลมนะครับไม่มีหม้อลมเป็นเบรกน้ำมันนะครับผมเป็นเบรกน้ำมัน มีไหมมีหม้อลมไหม โอ้มีครับขอโทษด้วยครับผมเห็นแล้วขอโทษด้วย ตัวนี้เป็นเฟืองท้าย Hino แซด เอ็ม เบรกแห้งนะครับผม มีประตูขึ้นลงหน้าหลังสองทางนะครับ โอ้นั่งได้หลายแถวรถคันนี้มาจำนวนผู้โดยสารหกสิบเอ็ดที่นั่งนะครับ <coughs> เสื้อเผาสวยนะครับเสื้อเผาสวย สภาพแห้งกิ๊กเลยครับ อ๋อสภาพล้อหลังด้านขวานี้สวยนะครับ สภาพสวยเลยเป็นยางพันขอบยี่สิบนะครับ คานหน้าคานหน้าคานหน้าโอ้คานหน้าก็เป็นของฮิโน่เหมือนกันนะครับผม โอ้คานหน้าเป็นของอีซูครับขอโทษด้วยครับผม คานหน้าเป็นของอีซูซุสองร้อยนะครับ น็อตขันล้อแปดตัวใช้เป็นกระทะ ผ้าใบนะครับผม ใช้เป็นยางผ้าใบกระทะคิ้วนะครับ สภาพยางหน้าสวยครับสวยกิ๊กเลย ไฟโตนนะครับผม พันร้อยขอบยี่สิบ หน้าก็เป็นเบรกแห้งนะครับ นี้เป็นล้อหน้าด้านซ้ายนะครับผม คานหน้าเสื้อเพลา สวยนะครับ สภาพยางหน้ากิ๊กเลย โอ้คัดซี่ข้างล่างแต่ว่าคันนี้ไหมซีเบน อ๋อสองเก็บของ ตัวนี้ส่วนมากจะเป็นสแตนเลสแท้นะครับถ้ารถรุ่นเก่าจะเป็นสแตนเลสแท้ อ๋อรถคันนี้มี จี พี เอส ด้วยนะครับเนี่ย นี่ จี พี เอส จี พี เอส จี พี เอส ก็มี โอ้พอเงินเหรียญ อ่า เครื่องดีนะครับขับมาจากจังหวัดอุทัยธานีนะครับผม เป็นเครื่องนิสสันหกสูบฝา นิสสันหกสูบฝาสูบสองท่อนนะครับเป็นโทโบท่อข้าม พี อี สองร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้านะครับตัวนี้ ยกก็ยกแยกก็แยกนะครับ อ่า ใช้เป็นเบาะสามสองนะครับหกสิบเอ็ดที่นั่ง พัดลมทั้งหมดมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวนะครับ ปูด้วยพื้นไม้นะครับผม ยกก็ยกแยกก็แยกนะครับผม สำหรับรถบัส พัดลมสิบสองเมตรคันนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจอะไรชิ้นไหน หรือว่าเครื่องเกียร์หรือว่า เฟืองท้ายคานหน้ายางกระทะล้อ ถอดให้นะครับผมถอดให้ครับผม เออ เอ๊ะ แล้วโทรมาบ่ เอ๊ะ ครับ เจ้าเขาเอารถกี่น้อยเขาเมียเล่นปะ เออเออ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ